สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขและดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ วันนี้เองนะคะก็มีความเคลื่อนไหวจากทางโดนัลด์ทรัมป์นะคะประธานาธิบดีสหรัฐ เพราะว่าเช้านี้เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเช้าและที่สหรัฐเนี่ยนะคะเขาเตรียมจะไปร้องศาลและยื่นเรื่องกับการนับคะแนนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ โดยทรัมป์เนี่ยบอกว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลในบางพื้นที่ที่อยากจะให้มีการนับใหม่ค่ะ
อืมก็มีวิสคอนซินที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ยื่นไปแล้วแต่ว่าประเด็นที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์พูดคุยกันมาก ก็คือชัยชนะที่เพนซิลเวเนีย
ค่ะ
พลิกกลับเนี่ยทรัมป์นำเกือบ เจ็ดแสนเนาะสองวันแรกเนี่ยครับ
อืม
แล้วพลิกกลับมาเป็นไบเดนเนี่ยนะครับกลับมาชนะ สี่หมื่นสามพัน
อ๋อ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะ
ซึ่งประเด็นนี้ทรัมป์ก็บอกว่ามีโกงมีบัตรผี แล้วก็มีเรียกขานผิดเป็นของทรัมป์ไปออกเป็นของไบเดนอะไรเนี่ยครับ
อ๋อ อืม
อันนี้ก็เป็นกราฟิกตัวเลขล่าสุดนะครับก็คือตัวเลขของ จำนวน Electoral Vote เนี่ยนะครับใน ห้าสิบ รัฐ ขณะนี้เนี่ยก็เหลือเหลือ สาม รัฐ
ค่ะ
ที่ยังไม่มีความชัดเจนนะครับก็คืออาริโซนา จอร์เจีย
อ่าแล้วก็ North Carolina
แล้วก็นอร์ทแคโรไลนานะครับซึ่งอาริโซนากับจอร์เจียเนี่ยแนวโน้มก็น่าจะเป็น ไบเดนเนี่ยนะครับที่ชนะ
อ่าเพราะเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ
ใช่ครับ แล้วคะแนน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยนะครับก็มาจากการชัยชนะที่เพนซิลเวเนีย
อ่ายี่สิบเก้าอี้ค่ะ
ที่มีอยู่ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีที่เนวาดาอีก หก ที่นะครับ
อืม
ในขณะที่ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบแปดนะครับซึ่งในส่วนของทรัมป์นั้น
สามสิบแปด
แนวโน้มนี่ที่นอร์ทแคโรไลนาเนี่ยนะครับน่าจะชนะแน่นอนนะครับ แล้วก็คะแนนสุดท้ายที่จะออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายกับปี สองพันสิบหก เลยนุ่นเพราะว่าขณะนี้มี
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยครับเดี๋ยวกลับกลับไปดูอันเดิมก่อนนะครับ
ค่ะ
มี สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นั้นถ้ารวมอาริโซนา สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ทาง จอร์เจียนี่ขณะนี้จอร์เจียเนี่ยนำอยู่หมื่นคะแนน
ไบเดนนำนะคะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ที่อาริโซนานี่ไบเดนก็นำอยู่ หมื่นหกพัน นะครับ
อืม
สองที่ก็เป็น ยี่สิบเจ็ด รวมกับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยก็จะเป็น สามร้อยหก ในขณะที่ทรัมป์นี่
อ๋อ
สองร้อยสิบสี่ นี่จะได้นอร์ทแคโรไลนาอีก สิบห้า นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ซึ่งจะตรงกับตัวเลขเมื่อปี สองพันสิบหก ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือภาพการเลือกตั้งปี สองพันสิบหก ครับทรัมป์ได้ สามร้อยหก ฮิลลารี
อ๋อ
สองร้อยสามสิบสอง
ค่ะ
แต่ว่าในปีนี้นั้นกลับกันก็ตรงที่ว่าคลิน ไบเดนเนี่ยนะครับพลิกมาชนะเพราะว่าในในปี สองพันสิบหก นะครับเราจะเห็นว่ามิชิแกนวิสคอนซินเพนซิลเวเนียเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เป็นพื้นที่สีแดง และ
คือเป็นของ Republican หมดเลย
ใช่ครับอาริโซนานี่ก็เป็นพื้นที่สีแดงนะครับแล้วก็ในการเลือกตั้งปีนี้เนี่ยสามารถไบเดนเนี่ยพลิกมาชนะได้แล้วก็ได้จอร์เจียซึ่งก็เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากนะครับเพราะว่าจอร์เจียกับอาริโซนาเนี่ยเป็นสองรัฐที่ต้องบอกว่า
อืม
อยู่เป็นที่มั่นทางการเมืองของพรรครีพับลิกันมาตลอดนะครับ ยาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ปี ยี่สิบ กว่าปีเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์ ในส่วนที่ของเพนซิลเวเนียเนี่ยนะครับ วันนี้ผมก็เอาตัวเลขย้อนหลังมาให้ดูนะครับ ว่ามันพลิกชนะกันได้ยังไง ว่าสองวันแรกนะครับที่มีการนับคะแนนเนี่ยนะครับ คะแนนสองวันแรกนี่ออกมาโดยที่ทรัมป์เนี่ยนะครับ ได้สองล้านหกแสนเก้าหมื่นในขณะที่ไบเดนเนี่ยได้หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
ค่ะ อืม
แล้วก็ทรัมป์นี่นำอยู่ที่หกแสนเก้าหมื่นหกพัน
นำเกือบ เจ็ดแสน คะแนนค่ะ
ซึ่งเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากนะครับ ว่าคะแนนนี่จะพลิกกลับมาเป็นไบเดนนำได้นะครับ ดูคะแนนตอนช่วงสองวันแรกนี่นะครับ นับกันไปได้ครับสี่ล้านสี่ล้านห้าแสนคะแนนนะครับ
อืม
มาดูวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ล่าสุดครับ คือสถานการณ์วันนี้เนี่ยครับ
ค่ะ
คะแนนนี่มาทั้งหมดหกล้านหกครับ
อา
แล้วปรากฏว่าทางไบเดนนั้นขึ้นไป นำอยู่สามล้านสามหมื่น สามล้านสามแสนห้าหมื่นกับสามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นนะครับ
ค่ะ
ไบเดนเนี่ยนำอยู่ สี่หมื่นสามพัน
อา
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยครับคะแนนทางไปรษณีย์เนี่ยยังมาไม่ถึง
อ๋อก็คือคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะคะ
ยังไม่ได้นับนะครับ ใช่ครับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางไปรษณีย์ทั้งหมดเนี่ยนะครับมีร่วมเกือบหนึ่งร้อยล้านคนนะครับ
โอ้ มากเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ
แล้วในเพนซิลเวเนียเนี่ยนะครับคาดว่าประมาณสองล้านครับที่เป็นใช้สิทธิ์ทางไปรษณีย์เพราะว่าในช่วงแรกกับช่วงวันนี้เนี่ยครับที่คะแนนออกมาเนี่ยครับคะแนนห่างกันจำนวนบัตรห่างกันเนี่ยครับสองล้านหนึ่งแสนใบ
อืม
แล้วสองล้านหนึ่งแสนใบเนี่ยนะครับทำให้ไบเดนเนี่ยพลิกมาชนะชนะไป สี่หมื่นสามพัน คะแนน
ค่ะ
ก็แสดงว่าในสองล้านหนึ่งแสนบัตรเนี่ยนะครับที่นับในช่วงหลังเป็นบัตรจากไปรษณีย์เนี่ยนะครับไบเดนเนี่ยนะครับชนะประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กับ
โอ้
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็คือในสองล้านหนึ่งแสนบัตรเนี่ยนะครับหนึ่งล้านสี่แสนใบเนี่ยเป็นสนับสนุนไบเดน
อืม
และอีกเจ็ดแสนใบเนี่ยนะครับเป็นของทรัมป์แล้วทำให้คะแนนรวมเนี่ยไบเดนชนะไป สี่หมื่นสามพัน
ค่ะ
ประเด็นนี้ทรัมป์ออกมากล่าวหานะครับว่ามีการทุจริตแล้วก็เหมือนกับว่ามีบัตรผีซึ่งมันฟังแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้อย่างนุ่น
อ้อ
เพราะคำว่าบัตรผีเนี่ยนะครับมันสามารถตรวจสอบได้ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้ามีอยู่ห้าล้านแล้วคนมาใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนับไปแล้วเนี่ยนะครับมีบัตรผีโผล่มา แสนหนึ่งอย่างเงี้ย
อ้อๆ
ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
โอ้มันจะปลอม ถ้าสมมุติว่ามันโกง มันจะโกงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหมคะ?
ใช่แล้วก็ไบเดนเองจะมาเตรียมโกงในเรื่องนี้เนี่ยครับดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้เลยแล้วสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับผู้นำโลกนี่ก็ออกมาแสดง
ส่งสารแสดงความยินดีกันแล้วนะคะ
ส่ง ในเอเชียเองก็มีอินเดียนะครับมีเกาหลีใต้แล้วก็มีลุงตู่นะครับญี่ปุ่นมีลุงตู่นี่ก็ส่งส่งสารไปร่วมแสดงความยินดีนะครับกติกาในสหรัฐอเมริกาเขากำหนดกรอบเวลาไว้เลยนะครับว่าภายในวันที่สิบสี่
ค่ะ ญี่ปุ่นอ่า ค่ะ
ธันวาคมเนี่ยนะครับทุกรัฐทั้งหมดห้าสิบรัฐเนี่ยนะครับจะต้องประกาศยืนยันผลการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นข้อปัญหาข้อขัดแย้งที่มีการร้องเรียนเนี่ยจะต้องเสร็จสิ้นก่อนสิบสี่ธันวาคม
ค่ะ
ซึ่งในแต่ละรัฐนั้นก็จะประกาศชัยชนะหรือประกาศบัตรเลือกตั้งนะครับว่าพรรคการเมืองไหนได้เนี่ยนะครับ ในขณะที่วันที่หกมกราคมครับสภาคองเกรสหรือ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็จะประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ
แล้ววันที่ยี่สิบ มกราคมก็จะเป็นวันที่ ไบเดนเนี่ยนะครับเข้าพิธีสาบานตนเพื่อที่จะ
รับตำแหน่ง
เป็นประธานาธิบดีคนที่สี่สิบหกนะครับและขณะนี้ถึงแม้ยังไม่รับตำแหน่งเนี่ยครับข่าวล่าสุดมาก็บอกว่าทางไบเดนเนี่ยเขาตั้ง
ค่ะ
Task Force โคโรนาไวรัสนุ่นก็คือเป็นหน่วยเฉพาะกิจในเรื่องโควิดโดยเฉพาะเลย
อ๋อ ค่ะ
มีการตั้งนักวิทยาศาสตร์หมอนะครับนักการแพทย์ที่เป็นที่ยอมรับเนี่ยนะครับสิบสองคนมาทำงานในคณะทำงานเฉพาะกิจที่ว่าเนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นการเตรียมการไว้สำหรับเมื่อรับตำแหน่งวันที่ยี่สิบมกราคมเนี่ยก็สามารถเดินหน้าได้เลยครับนุ่นแล้วก็สถานการณ์วันนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับตลอดช่วงห้าวันที่ผ่านมานี่ตัวเลขผู้ติดเชื้อ
อืม อ้อ คือยืนแสนเป็นหลักอะค่ะ
เออวันนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับวันนี้อยู่ที่
แสนสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คนนะนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปพีคสุดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนเนี่ยค่ะพี่เป๊ปซี่
ซึ่งตัวเลขติดเกินหนึ่งแสนเนี่ยนะครับมาตั้งแต่วันที่สี่เลยนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่สวนทางกับสิ่งที่ทรัมป์พูดมาตลอดครับว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายดีขึ้นนะครับและประเด็นในเรื่องของความผิดพลาดในการบริหารในเรื่องของโควิดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับที่สำนักข่าวต่างประเทศทุกสำนักเนี่ยครับวิเคราะห์ว่าเรื่องโควิดเนี่ยเป็นประเด็นที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยนะครับพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าทรัมป์จะออกมาประกาศยอมรับความพ่ายแพ้เนี่ยเมื่อไหร่ยังไงแต่วันนี้นี่เข้าใจว่าจะเป็นขั้นตอนในการฟ้องศาลเพื่อที่จะให้มีการ
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม นับคะแนนใหม่
นับคะแนนใหม่เนี่ยครับ
นะคะ อ่า พูดถึงโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าสหรัฐนั้นแย่พอสมควร เดี๋ยวเราดูภาพรวมของทั่วโลกกันหน่อยนะคะ ติดเชื้อรายวันทั่วโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบหก รายนะคะ แล้วก็เสียชีวิตทั่วโลกค่ะ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะคะ ก็จะเห็นว่ามี หก พฤศจิกายนที่กระโดดไปถึง เก้าพันสองร้อยสอง รายนะคะ
ตัวเลขการติดเชื้อในสหรัฐโอ้โหทะลุมาแสนหนึ่งนี่เป็นอะไรที่ต้องบอกว่านอกเหนือความคาดคิดมากนะครับ
ค่ะ
ไปดูสถานการณ์ในภูมิภาคนะครับอินโดนีเซียครับติดเชื้อสะสม สี่แสนสี่หมื่น แล้วก็ติดเชื้อวันนี้ สองพันแปดร้อย นะครับฟิลิปปินส์ติด สองพัน สะสม สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน เมียนมานี่ก็ยังอยู่หลักเลขสี่ตัวนะครับ หนึ่งพันยี่สิบเก้า ติดเชื้อสะสม หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ
ค่ะ
ไปดูมาเลเซียนะครับสถานการณ์ในมาเลเซียนั้นต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงกลับมาน่าเป็นห่วงรุนแรงขึ้นอีกนะครับในมาเลเซียนั้นวันนี้ติดเชื้ออยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ
ค่ะ
เริ่มและเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนเนี่ยนะครับทะลุไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ครับ
อืม
แล้วก็ตัวเลขวันนี้นะครับซาบาครับยังสูงสุดครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั้นซาบาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ที่รัฐเปรัก ห้าสิบเอ็ด รายนะครับวันนี้เคด้า แปด ครับสถานการณ์ที่น่าสนใจก็คือในส่วนของมาเลเซียนะครับวันนี้ครับรัฐบาลมาเลเซียประกาศ Movement Control Order นะครับหรือว่าคำสั่งควบคุมการเคลื่อนย้ายแบบมีเงื่อนไขนะครับขยายไป แปด รัฐทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็ยกเว้นในส่วนของกาลันตันของประหังนะครับแต่ว่าในรัฐที่ประกาศเนี่ยก็มีในส่วนของตรังกานูนะครับแล้วก็ที่ติดชายแดนไทยครับมีเคด้านะครับเคด้าตอนบนติดกับชายแดนในส่วนของสงขลาครับมีสะเดาแล้วก็มีประดังเบซานะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากเคด้าลงมาเนี่ยเป็นเปลักเปลักนี่ซึ่งก็จะติดกับชายแดนของยะลาที่เบตงนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ไปดูเดี๋ยวไปดูกราฟิกของมาเลเซียหน่อยนะครับกราฟิกมาเลเซียนี่อยากเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง
โอ
สถาน้การณ์นี่ครับระลอกแรกนั้นระหว่างช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมเนี่ยถ้าเทียบกับระลอกสองนี่โอ้โหนุ่นมันเทียบกันไม่ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ครั้งนั้นนี่เต็มที่ของเขาอยู่ที่สองร้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ที่เริ่มระบาดตั้งแต่
อืม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยานะครับจุดต้นเหตุเลยก็มาจากการชุมนุมทางการเมืองที่ซาบา
ค่ะ
มีการหาเสียงนะครับของพรรคการเมืองที่รัฐซาบาบนเกาะบอร์เนียวครับ
หาเสียงอืม ค่ะ
และจากวันนั้นจนวันนี้นะครับสถานการณ์ในซาบาเนี่ยเอาไม่อยู่ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็ลามเข้ามาติดทางในส่วนของทางมาเลเซียในคาบสมุทรของมาเลเซียเลยก็มีทางกัวลาลัมเปอร์นะครับมีมาลากามีโยฮอร์มีเซลังงอมีปุตราจายาแต่ที่สำคัญก็คือการประกาศควบคุมการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับไปที่เปลักแล้วก็เคดาที่ติดชายแดนไทยด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ทางกองทัพภาคที่สี่เนี่ยโดยกองกำลังเทพสตรีเนี่ยนะครับก็มีมาตรการคุมเข้มข้นในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับทางเคดากับเปลักนะครับก็คือทั้งที่เบตงแล้วก็ที่ด่านสะเดาครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในส่วนของประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าประเทศไทยขณะนี้ยังไม่มีการระบาดยังไม่มีการติดเชื้อจากในประเทศที่น่าเป็นห่วงแต่ว่าสถานการณ์ที่จะทำให้อาจจะมีการติดเชื้อเข้ามาได้ก็คือเหตุการณ์ในเมียนมาแล้วก็ในมาเลเซียครับ
อืม เพื่อนบ้านเนี่ยแหละค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปสถานการณ์ทั่วโลกกันหน่อยนะคะ ติดเชื้อสะสมทั่วโลกล่าสุดนะคะ ห้าสิบล้านแปดแสนเก้า พันเก้าร้อยแปดสิบห้า รายนะคะ เสียชีวิตสะสม หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสามพัน รายค่ะ ส่วนติดเชื้อสะสมรายวันสูงสุดยังเป็นสหรัฐนะคะ หนึ่งแสนสองพัน ราย อันดับสอง อินเดีย สี่หมื่นหกพัน รายค่ะ อันดับสาม ฝรั่งเศสเนี่ยมา สามหมื่นแปดพัน นะคะ แล้วก็อันดับสี่
อืม
อิตาลีเนี่ย สามหมื่นสองพัน คืออิตาลีเนี่ยเริ่มตามรอยฝรั่งเศสมาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วอันดับห้า สหราชอาณาจักรค่ะ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะเสียชีวิตรายวันสูงสุดอันดับหนึ่งค่ะ สหรัฐ ห้าร้อยสิบสอง รายนะคะ อันดับสอง อินเดีย สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย อันดับสาม เม็กซิโก สี่ร้อยแปดสิบห้า ราย อันดับสี่ อิตาลี สามร้อยสามสิบเอ็ด รายนะคะ และห้า รัสเซีย สองร้อยแปดสิบหก รายค่ะ
ตัวเลขอัตราการเสียชีวิตสะสมนะครับหนึ่ง หนึ่งล้านสองเนี่ยนะครับคิดเป็นสัดส่วนก็อยู่ที่ร้อยละ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วก็สถานการณ์ในสหรัฐนั้นเสียชีวิต สองแสนสี่หมื่นสามพัน เนี่ยก็คิดเป็นตัวเลขใกล้เคียงกันครับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวเลขรายวันขนาดนี้ติดเชื้อวันละหนึ่งล้านเนี่ยถ้าตัวเลขอย่างนี้เดินหน้าตลอดเนี่ยนะครับสิบวัน
อืม
หนึ่งล้านนะครับในหนึ่งล้านนี่จะมีผู้เสียชีวิตอีก สองหมื่นสี่พัน คน
ค่ะนะคะก็เป็นสรุปสถานการณ์คร่าวๆแล้วเราเองก็อย่าลืมว่ายังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆนะคะช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมกันหน่อยรวมไปถึงการตั้งรับของเจ้าหน้าที่วิเคราะห์กันต่อช่วงหน้าค่ะ พูดถึงการชุมนุมเมื่อวานที่ผ่านมาชุมนุมใหญ่แปดพฤศจิกายนเนี่ยนะคะปรากฏว่าทางก็มีคนสังเกตเห็นนะคะว่านอกจากแนวของตำรวจแล้วเนี่ยหลังตำรวจเนี่ยยังมีแนวของทหารนอกเครื่องแบบด้วยซึ่งวันนี้ก็มีการชี้แจงจากทางผู้บัญชาการทหารบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะคะก็บอกว่าเออเป็นเรื่องของมาตรการในการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดกับทรัพย์สินของทางราชการนะคะแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิวัติด้วยโดยบอกว่าเรื่องของการปฏิวัติเนี่ยติดลบแน่นอนค่ะ
อืมก็เมื่อวานนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ทางผู้ชุมนุมก็ตีปี๊บมาตลอดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ระดมคนให้มากันชนะแน่อะไรกันแต่ว่าก่อนก่อนหน้านี้ก็มีโพสต์เหมือนกับพยายามทำความเข้าใจว่าคือเหมือนกับรู้แล้วครับว่าชัยชนะที่ตั้งเงื่อนไขไว้สามข้อเนี่ยมันไม่มีความเป็นไปได้ละ
อืม ค่ะ อืม
โอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยนายกลาออกเรื่องรัฐธรรมนูญหรือเรื่องปฏิรูปสถาบันไม่ต้องพูดเลย
ค่ะอืม
มันไม่มีอะไรอย่างนั้นแต่ว่าก็ยังเรียกร้องให้มาแล้วก็บอกว่าให้เป็นส่วนหนึ่งของกงล้อประวัติศาสตร์เนาะในการขับเคลื่อนอะไรแต่ว่าในภาพที่เห็นเราก็จะเห็นนะครับว่ามีเหมือนกับคงเป็นทหารนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่ชุดเครื่องแบบออกมา
อา ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังเสริมในส่วนของแนวแนวต้านรับนะครับเมื่อวานนี้อาจจะมีเหตุการณ์มีการฉีดน้ำในสองช่วง
อืม
ช่วงแรกก็คือหลังจากที่คือเมื่อวานนี้ แกนคณะราษฎรเนี่ยนะครับก็ไม่เปิด ไม่เปิดเผยตอนแรกเนาะว่าจะไปไหนนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มีการเตรียมการกันทั้งในส่วนของลาดดำเนินบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็มีการไปตั้งรั้วลวดหนามมีการไป ปรับแนวอะไรตรงนั้นเพราะกังวลเหมือนกันว่าจะเดินตรงนี้ไปเพราะข่าวออกมาว่าจะไปยื่นหนังสือใช่ไหมครับก็ต้องผ่านตรงนี้เพื่อที่จะไปบริเวณพระที่นั่งอนันตสมาคมหรือไปที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็วางรับไว้สองแนวในที่สุดม็อบเนี่ยนะครับก็เคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยจะมาที่พระบรมราชวัง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการตั้งไว้สองแนวนะครับบริเวณด้านแรกเนี่ยก็คือเป็นหน้าศาลฎีกา
อ้อ ค่ะ
แล้วพอไปถึงช่วงนั้นนี่นะครับก็เหมือนกับว่าจะจะฝ่าแนวไปทางเจ้าหน้าที่ก็มีการฉีดน้ำเตือน
อืม
และแนวที่สองเนี่ยนะครับก็ไปอยู่บริเวณใกล้กับทาง ศาลหลักเมือง
อ้อ
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นแนวสุดท้ายที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
คือใกล้มากแล้วนะคะ
จะยอม จะยอมให้ไปถึงตรงนั้นได้คือตีฝ่าตรงนี้ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไงก็ไม่ยอมนะครับเพราะว่ามันจะเข้าไปใกล้กับบริเวณพระบรมราชวังและทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการเตรียมการกันทั้งฝ่ายม็อบเองเนี่ยก็เหมือนกับรู้สถานการณ์นะเขาก็ไม่ไม่ไม่พยายามที่จะ
ไม่ได้แน่นะคะ ค่ะ อา ไม่เข้าบุกเข้าไปในแนวสุดท้ายนั้นนะคะ
อ่า เพราะถ้าฝ่าเข้าไปตรงนี้เนี่ยนะครับมีการปะทะกันความรุนแรงเกิดขึ้นแน่นอนแล้วเมื่อวานนี้เราก็จะเห็นภาพนะครับว่าผู้ชุมนุมเนี่ยก็มีการใช้ความรุนแรงเหมือนกับในแนวในแนวกั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ผู้ประท้วงส่วนหนึ่งก็บุกเข้ามาพยายามที่จะถีบทำร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยครับ
ผลักอา ค่ะ
อย่างในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็มีการก็ยังดีที่ว่าในส่วนของการ์ดของผู้ชุมนุมเนี่ยก็มีความพยายามที่จะกันส่วนนี้ออกไปแล้วก็มีการเอาเอาพลุไฟเนี่ยนะครับมาจุดเหมือนกับเพื่อที่จะขว้างทีแรกก็คิดว่าเป็น
อืม เป็นระเบิดนะคะปรากฏว่าไม่ใช่นะเป็นพลุควันนะคะ
ระเบิดเพลิงเป็นน้ำมันอะไรงั้นโอ้โหถ้า ใช่ครับถ้าฝ่ายผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรงนี่ถือว่าจบข่าวเลยนะครับเพราะว่า
อืม
ถือว่าขาดความชอบธรรมแล้วในปัจจุบันเนี่ยเมื่อวานนี้สถานการณ์โดยรวมเนี่ยนะครับก็ไม่มีเหตุอะไรน่ากังวลนอกจากการฉีดน้ำเนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านทักท้วงและท่านกังวลก็คือมีมือที่สามมีบุคคลที่ต้องการความรุนแรงเนี่ยนะครับแฝงตัวเข้ามาอยู่ในม็อบคณะราษฎรเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยโดยเฉพาะทหารเนี่ยก็ต้องมีการ
ค่ะ อืม
มาชุดนอกเครื่องแบบเพื่อที่จะ
ค่ะ
ป้องกันสถานการณ์ไม่ให้มันลุกลามไปเดี๋ยวไปฟังความเห็นของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นนะจากคลิปจากอะไรต่างๆเนี่ย นะ ทหารที่ออกไปสูงส่วนนั้นนะก็คือไปช่วยดูแลเจ้าที่ข้างหลังนะเพราะตำรวจเนี่ยคุณก็เห็นอยู่แล้วนะว่าอยู่ข้างหน้า นะถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ย ทหารตรงนั้นน่ะก็ยังไปได้ช่วยตำรวจหรือประชาชนที่รับบาดเจ็บหรืออะไรเนี่ยแต่ตัวเองจะโดนเองโดนนี่เพราะอะไรเพราะมันมีกลุ่มที่พยายามสร้างความรุนแรง เราเห็นไหมว่าถ้า เจ้าที่ตำรวจปล่อยให้ไปเนี่ย แล้วเราก็เห็นคลิปแล้วว่าเขาเตรียมอะไรมา นะ คล้ายๆประทัดนะ ที่มีไฟมีอะไรเนี่ยจุดที่เขวี้ยงข้ามรถบัสเนี่ย นะถามว่าถ้าเกิดปล่อยไปเนี่ย แล้วถ้าเกิดโดยเจตนาหรือไม่โดยเจตนาก็ตามเนี่ยเข้าไปในศาลหลักเมืองเข้าในวัดพระแก้ว เกิดความเสียหายขึ้นมาใครรับผิดชอบ
ค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะใช้มาตรการอย่างละมุนละม่อมแต่ก็มีทัศนะนะคะจากทางคุณถาวรเสนเนียมทางรัฐมนตรีช่วยคมนาคมสสประชาธิปัตย์นะคะโพสต์
อืม
Facebook บางช่วงบางตอนเนี่ยบอกว่าเห็นว่าการชุมนุมการเรียกร้องและการแสดงออกของกลุ่มคณะราษฎรถ้าเป็นการชุมนุมเพื่อประชาธิปไตยต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นสิทธิที่พึงกระทำได้ภายใต้กฎหมายผมเข้าใจเป็นอย่างยิ่งว่ายุคสมัยได้มีการเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงแต่ผมเชื่อเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงต้องทำด้วยอารยะและเป็นไปในทางที่ดีขึ้นหากแต่การแสดงออกซึ่งการทำลายทำร้ายความศรัทธาความเชื่อความรักของคนไทยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ปรากฏขึ้นนั้นมิได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดเลยต่อระบอบประชาธิปไตยตามแบบที่ต้องการและเรียกร้องหรือแม้กระทั่งจะเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ดีสำหรับคนไทยในยุคต่อไปหรือไม่หากท่านจะกล่าวอ้างว่าต้องการปฏิรูปจะต้องไม่ใช่การทำลายแต่มันจะต้องเป็นการปรับปรุงแต่การกระทำที่แสดงออกมาต่างๆโดยตลอดดังเห็นในภาพและวาจาที่ปรากฏคือการทำลายอย่างน้อยที่สุดคือทำร้ายความรู้สึกความรักความศรัทธาของคนไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สุดท้ายขอเรียกร้องให้ผบตรอธิบดี ดี เอส ไอ อัยการสูงสุดผู้พิพากษาตุลาการในศาลยุติธรรมได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดตรงไปตรงมาอย่าได้เกรงกลัวและละเว้นไม่ได้โดยเด็ดขาดเพราะผู้กระทำผิดกฎหมายเป็นปัญหาของบ้านเมืองเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจและละเมิดสิทธิของผู้อื่นเพื่อให้สังคมไทยกลับมาสงบสุขอีกครั้งประชาชนคนไทยทุกคนเคารพกฎหมายและเคารพหลักการในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต่อไปค่ะ
ครับ
ก็เป็นการย้ำนะคะถึงแนวทางการชุมนุมที่ควรจะต้องเป็นไปอย่างมีอารยะนะคะขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ไม่ควรที่จะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าตามกันต่อกรณีคุณศรีสุวรรณไปร้องกกตบอกว่าคณะก้าวหน้าตั้งขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะผิดมาตราหนึ่งหนึ่งหนึ่งของกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองหรือไม่เดี๋ยววิเคราะห์กันต่อช่วงหน้าค่ะ คุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยไปร้องกกตนะคะบอกว่าลักษณะการเคลื่อนไหวของคณะก้าวหน้ามารวมกลุ่มกันเป็นคณะเนี่ยแล้วก็กระทำการในลักษณะที่คล้ายพรรคการเมืองมันอาจจะไปผิดมาตราหนึ่งหนึ่งหนึ่งของกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองแล้วน่าจะกระทบต่อกลุ่มที่กำลังจะลงอบจกันด้วยในปลายปีนี้นะคะ
ครับ อืม อืม อืมโอ้วันนี้เป็นเรื่องเลยนะครับซึ่งร้องเรียน ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยครับมันต้องร้องเรียนผ่านกกต
ค่ะ
เพื่อให้กกตเนี่ยพิจารณาเพราะว่ากกตนั้นก็จะเป็นองค์กรอิสระนะครับที่ดูในเรื่องของการทำงานของพรรคการเมือง
อืม ค่ะ
ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการร้องแล้วก็ในบางกรณีเนี่ยก็เหมือนกับว่ากกตไม่ได้ทำอะไรปล่อยปละละเลยจนก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือที่ทางดรณัฐพรโตประยูรเนี่ยจำได้นะนุ่นที่เขาไปร้องกกตเพราะเห็นว่าพฤติกรรมของแกนนำพรรคอนาคตใหม่ก่อนที่จะยุบพรรคจากเรื่องกู้เงินเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ จำได้ค่ะ อืม
มีการร้องในเรื่อง เก้าสิบสอง วงเล็บสอง ที่ว่าพรรคการเมืองมีการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งครั้งนั้นกกตไม่ได้พิจารณาในเรื่องนี้เนาะ
อืม
แล้วก็ทำให้คุณดรณัฐพรเนี่ยต้องไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเอง
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้วินิจฉัยในเรื่องนี้เพราะเห็นว่าดรณัฐพรเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนอาที่จะมาร้อง
อืม จะไปร้อง อืม
กับทางศาลรัฐธรรมนูญได้ต้องเป็นเรื่องของกกตเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะซ้ำเหตุการณ์อย่างที่ดรณัฐพรหรือไม่เนี่ยวันนี้ทางคุณศรีสุวรรณเนี่ยก็ไปพูดในประเด็นนี้ซึ่งก็รับฟังได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของคณะก้าวหน้าเนี่ยครับโดยมีคุณธนาธรเป็นหัวหน้าเนี่ยก็มีการ พฤติกรรมเนี่ยก็กระทำเหมือนกับข้อห้ามที่ระบุไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พรบพรรคการเมืองที่ว่ากลุ่มการเมืองกระทำการตั้งเหมือนกับเป็นพรรคการเมือง
ค่ะ อา
แล้วก็ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งอะไรเพราะว่าในส่วนของคณะก้าวหน้านะครับมีการส่งผู้สมัครอบจนายกอบจเนี่ยในหลายจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ออกไปร่วมหาเสียงด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่พรรคการเมืองเนี่ยแล้วส่งลักษณะอย่างนี้มันสามารถทำได้หรือไม่ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็น
ค่ะ เออ
ดุลพินิจในส่วนของทางกกตที่จะพิจารณานะครับ
ค่ะ
แล้วถ้ากกตเห็นว่าพฤติกรรมการกระทำในลักษณะนี้ของคณะก้าวหน้าเนี่ย เหมือนกับเป็นเป็นพรรคการเมืองเพราะว่าพรรคเนี่ยถูกถูกยุบไป
อืม ใช
แล้วก็ทั้งธนาธรทั้งคุณช่อทั้งคุณปิยบุตรเนี่ยนะครับก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลาสิบปีไม่สามารถมายุ่งเกี่ยวทางการเมืองได้นะครับแต่ว่าออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างนี้เนี่ยครับกกตก็คงต้องพิจารณาดูแล้วก็จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญในเร็ววันหรือไม่หรือว่าแล้วก็ในเรื่องของนายกอบจเนี่ยเขาจะเลือกกัน
่ ค่ะ อืม อ้อ ยี่สิบธันวา
กลางเดือนอาธันวาคม
เออ
แล้วถ้าเกิดเป็นโมฆะเนี่ยนะครับโอ้การส่งครั้งนี้นี่ก็ถือว่าถ้าเข้าข่ายนะครับผิดมาตราสิบเอ็ดเนี่ยมีความผิดอาญานะครับมีติดคุกแล้วก็ในส่วนของผู้สมัครของคณะก้าวหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นโมฆะไปด้วยอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามดูครับว่ากกตนั้นจะเห็นต่างในเรื่องนี้หรือว่าเห็นสอดคล้องกับ
อืม ค่ะ
ข้อเรียกร้องของทางคุณศรีสุวรรณครับ
ใช่ค่ะ เพราะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ก็จะกระทบต่อการเปิดตัวผู้สมัครของคณะก้าวหน้าไปก่อนหน้านี้หลากหลายจังหวัดทีเดียวนะคะ วันนี้หมดเวลาของแหล่งข่าวเล่ามาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ